แต่ก็จะมีกฎข้อห้ามสำคัญอยู่ครับผมนั่นก็คือจะต้องออกจากเกาะแห่งนี้ก่อนที่ฟ้าจะมืดลงนั่นเองครับผม
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอนนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจเลยครับนั่นก็คือเรื่องราวของเกาะขามน้อยหรือว่าเกาะผีที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับเอาละครับก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดิครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับเกาะขามน้อยเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสีชังจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆเกาะสีชังซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเดินทางมาจากฝั่งพัทยานะครับก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมแต่ถ้าหากใครเดินทางมาจากอำเภอศรีราชาเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาทีครับสภาพของเกาะขามน้อยในปัจจุบันนี้นะครับค่อนข้างที่จะรกร้างครับผมไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆนะครับและไม่มีมนุษย์คนไหนที่อาศัยอยู่บนเกาะนั้นด้วยนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยว่าจ้างเรือของชาวบ้านออกมาตกปลาหรือว่าจับสัตว์ทะเลอยู่บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเฉพาะตอนกลางวันนั่นแหละครับเพราะว่าเกาะขามน้อยแห่งนี้ยังมีอีกชื่อเรียกหนึ่งครับนั่นก็คือเกาะผีนั่นเองครับเหตุที่เกาะแห่งนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะผีนั้นมันก็มาจากตำนานความหลอนของเกาะแห่งนี้แหละครับถึงแม้ว่าความหลอนของเกาะแห่งนี้จะลดน้อยลงไปจากอดีตมากแล้วนะครับเพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยเคยได้ทำพิธีล้างป่าช้าไปแล้วหลายครั้งด้วยกันนะครับแต่ก็ยังคงไม่มีใครกล้าที่จะไปรบกวนเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่บนเกาะแห่งนี้อยู่ดีครับผมซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเคยได้ไปเที่ยวที่เกาะสีชังนะครับบริเวณรอบๆของเกาะสีชังเนี่ยจะประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่นะครับซึ่งในแต่ละเกาะเนี่ยก็มักจะมีที่พักพิงไว้หลบแดดหลบฝนสำหรับชาวบ้านอยู่บ้างนะครับแต่จะไม่ใช่กับเกาะขามน้อยครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยนะครับเกาะนั้นจะมีลักษณะเป็นเกาะเล็กๆที่มีสภาพค่อนข้างที่จะรกร้างมากครับจากคำบอกเล่าของชาวบ้านแล้วก็ชาวเลที่ทำมาหากินอยู่บริเวณนั้นนะครับต่างก็เชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะแห่งนั้นเนี่ยเป็นที่อาถรรพ์ที่เลื่องลือเกี่ยวกับความเฮี้ยนความน่ากลัวจนไม่มีใครเนี่ยอยากที่จะมาเกาะแห่งนี้ในยามค่ำคืนเลยครับผมก็เนื่องมาจากว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวมของสุสานจีนสุสานอิสลามอีกทั้งยังเคยเป็นที่ที่ทิ้งศพจากคดีฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าคนตายหรือว่าคดีข่มขืนเนี่ยอยู่หลายคดีด้วยกันนะครับอีกทั้งบนเกาะแห่งนี้เนี่ยเราจะสามารถพบเจอเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ยอยู่ใต้ผืนทรายของเกาะแห่งนี้เต็มไปหมดเลยครับซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ บริเวณเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทหารอเมริกันเนี่ยมาตั้งฐานทัพเรืออยู่บริเวณนี้ครับโดยได้ยึดเอาเกาะตะพงซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะผีแห่งนี้นะครับไว้เป็นที่สำหรับจอดเรือรบขนาดใหญ่นั่นเองครับผมเนื่องจากว่าร่องน้ำบริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลึกเพียงพอสำหรับการจอดเรือรบขนาดใหญ่ได้นั่นเองครับซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองครับก็ได้เกิดการระบาดของโรคไข้ป่าอย่างรุนแรงครับส่งผลทำให้ทหารอเมริกันแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะสีชังนะครับต่างก็เจ็บป่วยล้มตายจากโรคไข้ป่าระบาดในครั้งนั้นจำนวนมากครับซึ่งศพของทหารอเมริกันที่เสียชีวิตจากโรคระบาดครั้งนี้นะครับก็จะถูกนำเอามาฝังไว้ยังเกาะขามน้อยแห่งนี้แหละครับซึ่งก็รวมไปถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่เกาะขามใหญ่และก็เกาะสีชังชาวบ้านก็จะนำศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคไข้ป่าระบาดในครั้งนั้นเนี่ยนำมาฝังเอาไว้ที่เกาะขามน้อยนี้เช่นกันครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรคระบาดนี้แพร่กระจายไปยังคนในเกาะนั่นเองครับผมจนทำให้เกาะแห่งนี้กลายเป็นเสมือนกับสุสานขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับฝังศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโรคระบาดในครั้งนั้นนั่นเองครับซึ่งถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับเรื่องราวในอดีตของเกาะแห่งนี้เนี่ยดูจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะครับลงทุนว่าจ้างเรือของชาวบ้านเนี่ยมาลอยคออยู่บริเวณเกาะแห่งนี้เพื่อที่จะตกปลาหรือว่าจับสัตว์ทะเลอยู่บ่อยครั้งนะครับมันก็เป็นเพราะว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบสงบไม่มีผู้คนมารบกวนนั่นเองครับทำให้บริเวณเกาะแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลน้อยใหญ่มากมายครับโดยที่นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับแต่อย่างใดนะครับแต่ก็จะมีกฎข้อห้ามสำคัญอยู่ครับผมนั่นก็คือจะต้องออกจากเกาะแห่งนี้ก่อนที่ฟ้าจะมืดลงนั่นเองครับผมอืมเอาละครับสำหรับข้อมูลตรงส่วนนี้ก็คือข้อมูลประวัติความเป็นมาคร่าวๆของเกาะขามน้อยหรือเกาะผีแห่งนี้นะครับเอาล่ะสำหรับเรื่องราวที่ทุกคนจะได้ฟังต่อไปนี้มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลแล้วนะครับยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวของเกาะผีนี้เนี่ยจะค่อนข้างเลื่องลือไปในด้านของความน่ากลัวความสยดสยองอยู่บ้างนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครเคยมานอนค้างคืนบนเกาะแห่งนี้นะครับเพราะว่ายังมีผู้คนบางกลุ่มเนี่ยที่ชื่นชอบความท้าทายและก็อยากจะเข้ามาพิสูจน์เรื่องลี้ลับของเกาะแห่งนี้โดยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็มักจะว่าจ้างชาวบ้านให้มาส่งแล้วก็ค้างคืนอยู่บนเกาะแห่งนี้อยู่บ่อยๆครับตัวอย่างเช่นช่อง YouTube ชื่อดังแนวท้าพิสูจน์เรื่องลี้ลับเนี่ยนะครับที่มีชื่อว่า God Dragon นั่นเองครับเรียกได้ว่าช่องนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นครับเรื่องความใจเด็ดเนี่ยนะครับโดยที่เขาเนี่ยได้เข้ามาค้างอยู่บนเกาะแห่งนี้เพียงลำพังครับผมซึ่งในคืนนั้นเองเขาก็ได้พบกับเรื่องลี้ลับต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเสียงครวญครางเสียงสวดเสียงกระดิ่งหรือแม้แต่เงาแวบไปแวบมาตามป่าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครใจไม่แข็งพอนะครับอาจจะต้องถึงขั้นสติแตกจนเป็นบ้าไปเลยก็ได้นะครับซึ่งเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังได้เดินสำรวจบริเวณรอบๆเกาะนะครับแล้วก็พบเศษซากของโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยอยู่บริเวณใต้ผืนทรายของเกาะแห่งนี้อยู่เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้แหละครับก็พอที่จะยืนยันประวัติความเป็นมาของเกาะแห่งนี้ว่าเคยเป็นสุสานที่ฝังศพของมนุษย์จำนวนมากเนี่ยว่ามันคือเรื่องจริงนั่นเองครับนอกจากนั้นยังเคยมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับเข้ามายังเกาะแห่งนี้เพื่อท้าทายจนได้พบกับเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นครับนั่นก็คือพวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงตะโกนออกมาจากป่าครับว่า พวกมึงมาทำไม ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเห็นร่างของคนใส่ชุดคลุมคล้ายกับคนมุสลิมนะครับปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขานั่นเองครับซึ่งชาวบ้านในท้องถิ่นนี้นะครับก็ระบุว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังคงมีคนเนี่ยพบเจอเรื่องราวประหลาดประหลาดภายในเกาะแห่งนี้อยู่เรื่อยมานะครับซึ่งถ้าใครจะมายังเกาะแห่งนี้เนี่ยก็มักจะได้รับคำเตือนเสมอครับว่าหากเดินทางขึ้นไปบนเกาะแล้วนะครับควรจะให้เกียรติสถานที่ไม่ส่งเสียงดังไม่ลบหลู่สถานที่หรือไม่หยิบฉวยอะไรออกไปจากเกาะโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นกับคนที่หยิบของออกไปจากเกาะแห่งนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มนักแสดงนายแบบคนหนึ่งครับที่มีชื่อย่อว่ากอไก่นะครับเขาและทีมงานเนี่ยได้เดินทางมาถ่ายแบบเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำบนเกาะแห่งนี้นะครับซึ่งเขาก็ได้ถ่ายแบบกับหินปะการังก้อนหนึ่งครับที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับซึ่งก็ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจเขาครับทำให้เขาเนี่ยหยิบหินก้อนนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าเพื่อที่จะนำออกไปจากเกาะนั่นเองครับซึ่งหลังจากนั้นเองครับทางทีมงานเนี่ยก็เริ่มพบเจอกับเรื่องราวลี้ลับบนเกาะแห่งนี้ขึ้นมาทันทีครับนั่นก็คือระหว่างที่พวกเขากำลังทำงานอยู่นั้นนะครับคนเดินเรือเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ใส่ชุดสีขาวยืนจ้องมองทุกคนเนี่ยลงมาจากบนยอดเขาครับจนทำให้คนเดินเรือเนี่ยนะครับที่ทีแรกระบุว่าจะมารับพวกเขาเนี่ยออกจากเกาะในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับจู่ๆก็มาบอกทีมงานครับว่าให้รีบเก็บของกลับโดยด่วนครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยซ้ำนะครับทั้งๆที่ช่วงเวลานี้เองแหละครับเป็นช่วงเวลาที่แสงค่อนข้างที่จะสวยที่สุดครับซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังกลับขึ้นเรือนะครับได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับช่างภาพครับผมนั่นก็คือระหว่างที่ช่างภาพเนี่ยกำลังจะขึ้นเรือเนี่ยจู่ๆเขาก็เดินเข้าไปหาใบพัดเรือแล้วก็โดนใบพัดเรือเนี่ยบาดจนเลือดออกเลยนั่นเองครับซึ่งช่างภาพเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังภายหลังนะครับว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยผลักตัวเขาเข้าไปยังใบพัดเรือยังไงอย่างนั้นเลยครับซึ่งเมื่อทุกคนขึ้นเรือได้หมดแล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางอยู่กลางทะเลเนี่ยคนเดินเรือก็ได้ถามครับว่ามีใครได้นำสิ่งของอะไรจากบนเกาะนำติดตัวกลับออกมาบ้างหรือเปล่าซึ่งนักแสดงนายแบบชื่อเล่นกอไก่เนี่ยก็ได้ถามกับคนเดินเรือครับว่าเกาะนี้มีอะไรหรือเปล่าพร้อมกับเขาเนี่ยได้ยอมรับครับว่าตนเองได้หยิบเอาปะการังที่ใช้ในการถ่ายแบบเนี่ยติดตัวกลับออกมาด้วยนั่นเองครับเพราะเห็นว่ามันสวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายากนั่นเองครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็เดินทางออกมาไกลเกินครึ่งทางแล้วนะครับและมันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยจึงไม่สามารถจะนำเอาหินปะการังนี้กลับไปคืนได้ในวันนั้นนั่นเองครับซึ่งในภายหลังนะครับหินปะการังชิ้นนั้นก็ยังคงไม่ได้นำเอากลับไปคืนตรงที่เดิมแต่อย่างใดนะครับและช่างภาพรวมถึงนักแสดงนายแบบคนดังกล่าวเนี่ยก็เคยได้นำเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้เนี่ยออกมาถ่ายทอดผ่านรายการแนวลี้ลับอยู่หลายรายการนะครับโดยที่มีชื่อเรื่องว่า ผีตามทวงคืนปะการังนั่นเองครับผมใครอยากจะลองฟังเรื่องราวเรื่องนี้ก็ลองไป search ดูนะครับซึ่งความสยดสยองเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นี้ครับเพราะว่าจุดที่นายแบบคนนี้ได้ไปถ่ายแบบเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ระหว่างโขดหินก้อนใหญ่สองก้อนนะครับซึ่งตรงจุดนั้นเองแหละครับผมเป็นจุดที่เคยพบศพหญิงสาวที่โดนข่มขืนและถูกนำร่างเอามาทิ้งไว้ตรงจุดนั้นพอดีเป๊ะเลยครับผมนี่ก็เป็นแค่เรื่องราวบางส่วนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวความหลอนของเกาะแห่งนี้เนี่ยก็ยังคงถูกเล่าขานกันมาปากต่อปากจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับซึ่งถ้าหากใครได้เดินทางไปยังเกาะสีชังเนี่ยก็ลองสังเกตทางขวามือของทุกคนดูนะครับถ้าหากเรือของท่านผู้ชมเนี่ยได้แล่นผ่านไปยังจุดที่สามารถมองเห็นเกาะผีได้ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นอะไรดีๆบนเกาะผีแห่งนั้นก็ได้นะครับผมเออนี่ก็เป็นเรื่องราวของเกาะผีที่อำเภอสีชังจังหวัดชลบุรีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับสำหรับข้อมูลไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญผมฝากทุกคนแชร์คลิปหน่อยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย